วันนี้มากี่คน มา3คน โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้หน้าจอติดหมดแล้วนะครับผมหน้าจอทั้ง4แผง ตอนนี้เจอข้างจอแล้วครับ แก้ว <laughs>
มันใครมีแหนบนี่
นั่นนะ อ๋อฟิวคา
ใช่อะที่พาอยู่
ที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
จุงกะเด้อครับผมสวัสดีด้วยนะครับทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่อง ลีทองจี Channel 2ด้วยนะครับ วันนี้เดือนธันวาคมครับผมวันที่4นะฮะพาพี่น้องมาชมหนังกลางแปลงครับผม นะครับบุรีรัมย์ฉายได้แล้วเด้อพี่น้องนะครับผม วันนี้เป็นทีมงานของกมลพรภาพยนตร์ครับอยู่ฝั่งนู้นครับวันนี้ ฉายในงานฌาปนกิจนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่แหละครับบรรยากาศบ้านเราเด้อพี่น้องนะครับผมเมืองเกลือเลยบัด โมเดอร์ราเนมซีลูกชิ้นบัด โตแตกเนมตัวมือกินแตกบัด เดี๋ยวพาไปชมครับทีมงานกมลพรภาพยนตร์นะของจังหวัดบุรีรัมย์ว่า วันนี้ระบบเสียงเป็นยังไงบ้างวันนี้ลงจอกี่เม็ดนะครับอาจจะได้พูดคุยกับเสี่ยอ้วนนะครับผม อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย โอ้วันนี้ฉายบนรถครับ โอ้ของเล่นเพียบเลยครับผม ดะนังเวียเสรเลยดานี่ <laughs> โอ้เรลดูแรงปะ จอน่าจะ14 เมตรนะครับวันนี้นะครับผมนี่นะ ตู้เบสเป็นกระแทกข้างนะครับผม ตู้ละ2ดอกน่าจะเป็น21นะครับผม โอ้นะข้างละ8ใบ16ดอกนะครับ <laughs> ดะจินนับ อันนี้จะเป็นรถหน่วยนะครับผม เนี่ยเท่าแก่อยู่นู่นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเท่าแก่หน่อยครับ เท่าแก่เท่า จำได้ครับ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับอันนี้ทำวิดีโอครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์ครับผมนะเขาจะเจออีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ครับผมเราเก็บของแล้ว
หายบนรถเลย
สวัสดีเสี่ยต้นด้วยนะครับผมโอ้นะ
โอ้
นี่บ่ อันนี้ผู้ประสานงาน
ผู้ประสานงานโอ้ไม่ใช่ผู้ประสานงานมาในหน่วย
<laughs> นะใช่ไหมมาปุ๊บนี่เจ้าภาพบอกว่ากลัวจะไลฟ์สดเลยนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับผมกว่าจะได้ออกก็พรุ่งนี้ครับผมเก็บของไปแล้ว โอ้นี่ระบบเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่าทีมงานของ เสี่ยอ้วนนะครับใช้เป็นตัวไหนนะครับผมโอ้ ตอนนี้สไลเดอร์นี่จัดหนักเลยฮะโอ้ดะจะนับสไลเดอร์ <laughs> โอ้ระบบเครื่องเสียงครับวันนี้ใช้บนรถนะครับผม
สามคนครับ
วันนี้มากี่คน
สาม
มา3 คน โอ้ ของทีมงานกมลพรภาพยนตร์นี่เมื่อก่อนเป็นหน้าทองนะตอนนี้เปลี่ยนเป็น อาจารย์เปลี่ยนเป็นรังสรรค์หมดแล้วบ่
ใช่ครับ
โอ้ สั่งประกอบใหม่หมดเลยนี่ครับผมนี่ บริษัทรังสรรค์นะครับผมอยู่โคราชดิเนาะใช่ไหม
ปาจีนครับปาจีนอำเภอนาดีใช่
อ๋อปราจีน <laughs> ทำไมผมว่าไปที่ทางโคราชนะ นี่นะครับเป็น power รังสรรค์นะฮะจากปราจีนบ่อาจารย์
ครับผม
วันนี้ลงเบส16 ดอกนะครับผมตู้เป็น21 นิ้วนะครับตัวนี้แต่อาจารย์แปลงเป็น18บ่
ครับ
อ๋อนะครับผม จอวันนี้ก็14 เมตรเนาะ
ครับผม
mix เป็นบอสเทคนะครับตัวนี้ แจ๋วเลย
เขากำลังอันนี้อยู่ข้างล่างก็ได้
อ๋อ
กูกลัวมึงล้ม
cross ก็จะเป็นของโรเยนนะครับผมนี่นะ
โอ้ย
วันนี้ผมมาค่ำนะครับผมโมละเหงือเลยบัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊
นี่นะครับผม
กำลังอันนี้อยู่โอ้ยนี่
power นี่ครับวันนี้ก็
ทำอะไรเจ๊ไว้
จอลงเป็นขนาด14 เมตรนะครับผมอาจารย์ทำไมมันเอียงเอียงไปข้างหนึ่งเลย
ธงครับผม
ฮะ
แต่กระทง มันขึ้นมันดึงเชือกไม่ตรง
<laughs> เออนะทำไม รู้สึกว่าจะเอียงเอียงไปทางทิศตะวันตกนะครับผม ตอนนี้หลังคาก็กำลังเร่งใหม่เนาะโอ้อันนี้รถหน่วยใหม่นะครับนี่ออกใหม่
หลังคาเดียวได้เจอใหม่แน่
อ๋อนี่หลังคาเริ่มขึ้นเลยเดี๋ยวเนาะใช่ไหมอาจารย์ จะเสร็จแล้วนี่จะเสร็จก็ไม่เสร็จ
ยังมาได้
โอ้นะ <laughs> ตอนนี้ก็จะได้ sound check แล้วครับผมนะเดี๋ยวรอชมแล้วกัน
มันจะดังให้ผมไหมนี่
เย้ทำไมพูดอย่างนั้น <laughs> วันก่อนก็เห็นออกอยู่สตึกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แต่วันนั้นนี่ไปแบบฉุกเฉินบ่
ใช่
เห็นจนถึงหน้างานจนเกือบเย็นแล้ว
ดังดีเลย ไอ้เนี่ยปัก ฮะ พูดต่อทั้งพูดเลยผมไปเบิดสวนแล้ว
ไม่ดัง ดังข้างหนึ่งไม่ดังข้างหนึ่ง
เดี๋ยวไปทีละเพชรแม่อย่าเพิ่งโอ้ย
เย่ <laughs> เออเสียตนนี่ระบึ้น น่าจะฝุ่นจับนะครับตัวนี้
มันไม่ระเบิด เดี๋ยวพูดสิเวลา
อ๋อเป็นที่ขั้วแจ็คด้านในครับต้องออกนิดนึง
นี่เนาะ
น่าใช่ใช่ใช่ นะโอเค ฝุ่นครับผม นี่แหละครับผมจอดมานานครับผม <laughs>
มีฟิวทุกตัวเลยนะพี่เนาะ
ตัวไหนครับ
นี่แม่
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันไม่มีฟิวอ่ะ
อ้าวทำไมฟิวหายอ่ะ
ก็จักว่าผมเปิดอยู่วันนั้นมันหายไปยังไงนี่มันไม่ใช่หรอกเว้ยเขาถอดออกบ่
ไม่รู้มึง
<laughs>
ไม่มันผมเปิดดังอยู่นะแต่วันนี้ทำไมมันไม่ออกมา
อ๋อ อ๋อ
ฟิวหายครับฟิวหาย
บันเทิงศิลป์แล้วครับผม
<laughs>
ใครขโมยฟิวเอาไปกินเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อะไรวะ
ลองดูครับผมอันนี้อาจารย์เอาฟิวมาใส่ยัง
เออ
ใส่แล้วครับเดี๋ยวลองดูที่
มัน เจ้าของเครื่องใช้มีแต่เมาครับ
อ๋อ นี่อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> ความสุขความสุข
ปันสุกเรื่อยๆครับ
<laughs> อ่ะตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาครับผม เจ้าภาพเขาอยู่ในช่วงพิธีนะครับผม
นี่มันทำไมฟิวมัน
ไม่รู้เลยไม่รู้
ไปแล้ว นั่นไม่ออกเหมือนเดิม
<laughs>
No
แล้ววันที่ลงสตึกแล้วพี่ออกไหม
ออกแท่นนี่แหละออกดีที่สุดในซิจิว่าแท่นเนี่ย
แล้วไอในส่วนของ ไอฟิวล่ะ
ใส่ไปแล้วฮะ
แต่ถ้าอ๋อแต่ทำไม อันนี้เป็น mono ป่ะพี่
ใช่ครับ
อันนี้โตฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่ตอนเขาแปลงมาใส่ข้างเดียวฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูแจ็คพี่
เปลี่ยนแล้วผมขยับเปลี่ยนแล้วก็ไม่ออก
แจ็คนี่เป็น mid นะ power ตัวนี้ต่อ mid ใช่ไหม ตัวนี้แท่นนี้เป็นกลางใช่ไหม
เบสเลยเหรอ
เบสแต่พี่เข้า mid นะ
นี่ไงเบสหมดเลยนี่
mid พี่อ๋อ
เป็นเบสหมดเลยแท่นไอ้นี่เป็นเบสหมดเลยเนี่ยตัวนี้
เอา cross ตัวนี้เขาแปลงให้เป็นเขา
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเบสหมดเลย
เพราะปกติ cross นี้มันเป็น3 ทางนะ
กลาง แหลมอยู่นี่นี่กลางนี่แหลมนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ก่อน
อ๋อ cross ตัวนี้แปลงให้ด้วยเหรอหรือว่า
แป
ซื้อมาอย่างนี้เลย
ลงเอาครับ
อ๋อต้องแปลงเพราะว่าผมก็ใช้
ใช่
cross รุ่นนี้เหมือนกันมันจะต้องเป็น mid high low
แปลงเลย
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมเบสเข้า mid เข้า high หมดเลยเนี่ย แก้วเลย <laughs> โอ้แน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บบรรยากาศด้านล่างแล้วกัน
ต้นมาส่องไฟตัวนี้พี่ต้น
นี่นะครับ นะฮะ จอตอนนี้ก็เท่เร่ไปทางทิศตะวัน ตกนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานแก้นะครับผม ตอนนี้กำลังไล่ต่อไฟนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 17:53 น.นะครับตอนนี้ก็ ทางงานก็ได้ นำอัฐิของคุณยายมาถึงประรำพิธีนะครับก็เลย ต้องงดเสียงด้วยแล้วครับผมตอนนี้ก็ ต่อระบบเสร็จหมดแล้วครับผม มีปัญหากับ power แท่นเดียวครับตัวนี้ จานอ้วนบอกว่าฟิวหาย <laughs> สงสัยตาต้นเอาไปกินแน่นอนเลย
หายจริง ไม่ใช่แล้ว เฮียต้องแน่ไปกินหรอก
<laughs> นะครับ โอ้หลังคาใกล้จะเสร็จแล้วครับผมไม่มีเวลาเลยช่วงนี้พ่อค้ามัวแต่ขายหมู
นึกว่าจะไป ช่วยเชื่อมอยู่แต่ไม่มีเวลา
<laughs> เย้ นะครับผม
นะเห็นรูนี่เห็นไหมรูนี่
นี่แหละครับคลาสสิกคลาสสิก <laughs> งานวันนี้ก็ตามนั้นแหละครับพี่น้องนะฮะ ใช้ได้แต่ต้องขออนุญาตนะฮะเจ้าภาพเห็นเรามาถ่ายนี่นึกว่าเราไลฟ์สดนะครับ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาชมกมลพรภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ลงจอ14 เมตรนะครับ วันนี้ฉายบนรถนะครับ เบส ตู้21 นิ้วตัวนี้แปลงเป็น18 นิ้วนะครับผมตู้ข้างละ8 ดอกเอ้ย8 ตู้นะฮะ1ตู้มี2 ดอกนะครับผมก็จะตกข้างละ16 ดอกครับผมโอ้จะนับ <laughs> หลุดตะเลียสัน อ่ะเดี๋ยวไปดูพนักงานก็ต่อไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไฟแสงสีให้ชมครับผม โอ้บรรยากาศละออมตีนให้บัตรช่วงละเงยแค่ระเงียบัตร คือดอลสมัยกระเมงแต่เนาะแม่นะมือนังสมัยปีเดิม บักแค่ระเงียสะบัดเจ้าบัดเด้งหูตึก <laughs> แล้วก็แค่เนาะเตียวนะ อ่ะ ทีมงาน
รวมหนึ่งไว้เจ้าว่ะฮะ
เคยไงร้อย <laughs> รวบรวงเคยไง
บาดรวมเคยไงแต่
วิ่งไงนี่
ต่อรวมเนี้ยนะ
อ๋อ นายยังจะนาต่อ
ต่อได้กี่
ปรุงนาเจีย <laughs> นะครับผม งีบเธอเนอะนี่ <laughs> นี่นะครับตู้เบสนะครับผม โอ้นะครับผมจัดหนักครับผม โอ้นะตู้เบส แก้วเลยครับ กลางนี่เป็นฮอนนะครับตัวนี้ แหลมหัวจรวดล้วนๆแล้วครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมพามาชมบรรยากาศ หนังกลางแปลงดูโต้ลมหนาวครับผม วันนี้เป็นงานฌาปนกิจนะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนนี่ดูหนังนี่มีแต่โต้รุ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สว่างไม่กลับนะครับสมัยฟิล์มเนาะเมื่อก่อน รอดูหนังแถม <laughs> ขวัญใจหนังแถมมาอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับพ่อค้าแม่ขายเพียบเลยครับพี่น้องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสไลเดอร์ครับ โอ้นะความสุขของเด็กๆเลยครับแบบนี้ ก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะอาชีพหนังกลางแปลงหรือว่าจะเป็น เครื่องเสียง นะไม่ว่าจะเป็นผับบาร์จะได้กลับมา เปิดธุรกิจนะครับผมพี่น้องเราก็ตกงานเยอะแยะมากมายนะครับผม อันนี้รถหน่วยนะครับผมสวยงามเลยนะครับเป็น6ล้อ แบบตอนยาวนะครับตอนนี้อาจารย์อ้วนบอกว่ากำลังที่จะเสริมลานด้านหลังคานะครับ <laughs> หลังคาบัตร นะเจ้าของหนังมัวแต่ไปขายหมูครับผมหลังคาไม่เสร็จสักทีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเก็บบรรยากาศแสงสีเสียงยามค่ำคืนให้ชมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องนะครับผม ฝั่งโน้นก็นำอัฐิของผู้วายชน มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ 6:02 น.นะครับผมก็อยู่ในช่วงพิธีของเจ้าภาพนะครับผมเพราะว่า เอาอัฐิของคุณยายมาถึงครับผม ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวระบบไฟนะครับผม ลูกน้องมือหนึ่งก็อาจารย์อ้วนบอกว่าเมาหมดวันนี้ <laughs> นะ อ่ะดูก่อนสิ
งานฉุกเฉินครับ
อันนี้เป็นตัว หม้อปรับไฟนะครับ ของอาจารย์นี่กระแทกกี่จังหวะนี่
ไอ้นี่กระแทกเพลงธรรมดาตัวนี้
เพลงธรรมดา
ครับ
พี่เสื้อหลัง
ไม่ระบบไฟนะ
อ๋อ
ไฟมันกระแทกกี่จังหวะอาจารย์
ไฟกระแทกธรรมดา
3
3บ่
ไอตัวหน้าจอ8จังหวะ
8จังหวะตัวนี้
แต่สายมันหายอยู่นี่
<laughs>
สายสัญญาณยังไม่มีเลยทีนี้
บอกให้จ้างผมเปิด
เจอยัง
บอกให้จ้างผมไม่จ้างผมไม่เชื่อ
เออ
ฮะ
ฮะร้อยตำรวจโทพูนศิลป์แม่มช่วยกี่ <laughs> โมดอลประมาณโมงเนี่ย
สายไม่พอเลยนะ
สัลบุมงเลย จานหินนี่
มอมาเลย
จานหิน บอร์ทุมบอร์เปียม
โอ้
บอร์ทุม
ยะ โอ้ฝั่งนี้ติดแล้วครับผมประแพลบประพลับแล้ว
เนี่ยมันขยับไอ้นั่นไม่ได้นี่ขยับตัวบนไม่ได้ติดอยู่สองอัน
อ่ะยังมีเวลาอยู่กว่าท่านเจ้าภาพจะทำพิธีเสร็จ ตอนนี้แฟนภาพยนตร์ก็ส่วนมากจะเป็นเด็กๆนะครับสนุกสนานเลยสไลเดอร์รับเงินเพียบเลย
สัญญาณก็ไม่มีทีนี้
สไลเดอร์นี่รับเงินเละเลยครับผม <laughs> โอ้ตู้เบสครับผมเห็นบอกว่าจะเพิ่มข้างละ12ใบนะครับ อันนี้ใช้ไปก่อน8ใบแล้วกันนะครับผม ลุยจะนับลุยจะนับทา โอ้นะฮะรุ่นนี้พาลูกๆมาด้วยดีกว่านะครับ นี่ให้บองปูนเว้ยนะนางโสเสรขเมยืนอย่างแก้เฮ้ยบัด6 โมงโอ้มืดเร็วมากเลยครับผมช่วงหน้าหนาวนี่เนี่ยครับผม จะมองอะไรจะไม่เห็นแล้วนะครับนี่ โอ้ตอนนี้เท่าแก่ผมนี่หัวหมุนเลยครับผม <laughs> ไม่เคยลงมือขนาดนี้มาก่อนนะปกตินี่จะมีศิษย์เอกอยู่นะครับวันนี้ ศิษย์เอกนกบ่อาจารย์
ครับ
โอ้นะฮะศิษย์เอกทำบาปแล้วนี่เด้ผู้ช่วยใหญ่นี่ ทำไมละมุดสุกแท้นี่ผู้ช่วยใหญ่นี่
มีแต่ผู้ใหญ่
<laughs> โอ้เท่าแก่ตน อันนี้ก็เหลือจอข้างเนาะก็น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับผม
ไม่ได้ ฉันไปไม่ได้ มันต้องใช้สายอ่อน
เสียบ
สายอ่อนมันเอาไปไหนแล้วไม่รู้
สายอ่อนหาย คนเก็บกับคนหามันคนละอย่างเนาะใช่ไหมล่ะ
ตรงนู้นก็ต่อหลวมต้องไปขยับใหม่มันถึงจะติด
อ๋อฝั่งนี้เหมือนไม่ลงกาวเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันติดอยู่นะแต่ว่ามันติด
ติดแต่มันต้องขยับให้มันแน่นไงมันถึงจะ
มันต้องขยับเหมือนลงกาวนิดหนึ่งอะครับ นี่
หมดแล้วสายไฟไม่มีแล้ว
ตอนนี้ติดแล้ว เดี๋ยวหาสายอ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง จานต้นเนี่ย <laughs> มุกละจูร
ให้ยืมแบตนะ หาสายไฟกันสายไฟมันเห็นอยู่ไหม
สายไฟอ่อนหาย บันเทิงศิลป์และงานนี้ ทีมงานมืออาชีพน็อกหมดครับวันนี้มีแต่พนักงานใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับผม
มันก็สั้นถนน
งานนี้อาจารย์อ้วนบอกว่าปวดหัวแล้ว
ครับแป๊บเดียว เสร็จแล้วเชิญผมนะ ครับ เรียบร้อยมา
เดินหาตอนกลางคืนนี่นะอาจารย์ <laughs> เดินหาไฟสายไฟอ่อน
เทก่อน
เอาเทหา นี่ละมัน
นี่เดี๋ยวจะดู
มีไหม นู่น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 
นี่
นู่นเดสองสาม
นี่สายลำโพงก็หายนี่นี่เฮ้ยสายข้างจออยู่นี่
นี่เด
มึงอยู่นี่แล้วมึง
โอ้ย
<laughs>
มันไม่ยอมนี่เดี๋ยวต้นเดี๋ยว
แน่ๆอย่าไปรื้ออย่าไปรื้อ
มันหายจอเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย
โอ้แปลงจนมั่วซั่วไปหมดเลย
มันเอามายัดไว้นี่ก็มี หาเว้ย
<laughs> งานนี้อาจารย์อ้วนว่าปวดหัวเลยลูกน้อง
ไอ้นี่บนจอ เดี๋ยวมันโจวันนี้ก่อน กระจายออกไปไหน
เอารื้อออกรื้อออกก่อน
ไอ้นี่ข้างตู้
ใจเย็นใจเย็นยังมีเวลาอยู่เจ้าภาพยังทำพิธีอยู่
เดี๋ยว ไอ้นี่
ใส่หัวเลย
ไอ้นี่ข้างตู้ไอ้ข้างจอ
กูใส่มุยมุยไม่ต้องหัวไป
เอา
เดี๋ยว
ตอนนี้เจอข้างจอแล้วครับ แก้ว <laughs> ไป อาจารย์ใส่เบ็ดแล้วครับผม <laughs> เก็บบรรยากาศให้ชมนะฮะ นี่แหละเรียกงานฉุกเฉินครับผมต่อหน้างานมืดด้วย <laughs> อันนี้ไปตัดของตัวไหนมาต่อเนี่ย
ไม่รู้ไฟเมียผมทำไว้บนจอ <laughs> ตัดหมดเลย
<laughs>
อะไร
พรุ่งนี้เจอเจ๊ด่าแน่นอนไม่เหลือ อ่ะเสียบครับผม อ๋อคือปกติสายก็จะทำครบเซตมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมาถึงเสียบเลยตอนนี้มันหยุดหลายเดือนแล้ว
อ๋อนะครับผมที่ไหนได้ลูกน้องยัดไว้ในถุงปุ๋ย
ผมใช้แล้วมันไม่ได้เก็บนี่นะ
ไปเอาบนโจมาตัดจน กระแท่นกระท่อนหมดเลยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอ้ใครเป็น คน เล็งจอเนี่ย <laughs> เอียงไปข้างหนึ่งเลยวันนี้โอ้เสียวแทนดีแต่ไม่ล้มหรอกครับผมเพราะว่าเนี่ย safety ด้านหลังก็แน่นหนาครับผม ค่อนข้างที่จะเอียงไปทางนู้นนิดหนึ่งครับผม เสียอ้วนบอกว่ามีแต่เด็กใหม่เลยวันนี้ โอ้นะสไลเดอร์วันนี้รับเละเลยครับผมสไลเดอร์นี่หัวละ20หัวละ10 บาทนี่โอ้นะรายได้ดีครับผม
เพราะว่าของเราเขตอำเภอห้วยลาดนี่ยังห้ามอยู่นะ
ตอนนี้ลองเสียงแล้วครับ จวด มา3คนครับวันนี้ นึกว่าจะไม่พอทันครับวันนี้ ไฟธงก็ตามสไตล์ของทีมงานครับผมติดหมดนี่ไม่ใช่กมลพรภาพยนตร์อาจารย์อ้วนว่าอย่างนั้นแหละ ไฟข้างจอมีปัญหาข้างเดียวครับผมแผงบน น่าจะ สายไฟหลุดนะครับ แล้วก็ power ก็ ฟิวหายแท่นหนึ่งอีกแท่นหนึ่งก็ฟิวติด วันนี้ก็เลย เท่าที่ได้แล้วกันอาจารย์อ้วนบอกว่า ต้องขอประทานอภัย FC ทุกท่านนะครับ จอดมานาน เพราะว่าทีมงานวันนี้ เด็กหน่วยนี่ไม่มาทั้ง3คนเลยครับ ก็เลยได้เด็กใหม่มาช่วย2คนแล้วก็ เป็นทางด้านทีมงานเจ้าภาพนะครับ ก็ตอนนี้เวลา 19:15 นาทีครับ ได้ลองเสียงเรียบร้อยขึ้นจอแล้วครับตอนนี้ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละนะครับ แต่วันนี้ระบบเสียงไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่า power มีปัญหา2แท่นนะครับ แต่ก็ตึบๆเหมือนกันครับผม กลางนี่เป็นฮอนนะครับแหลม88ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชื่นชอบนะครับ เดี๋ยววันหลังเอาหน่วยอื่นมาฝากแล้วกัน ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วย วันนี้ไปก่อนแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีตังค์ใช้ สวัสดีครับ